อ้วนๆเดินมาแล้ว มี FC ให้โรตี กินเป็นไหม ดมดูก่อนกินเป็นไหม กินโรตี ให้โรตีกิน อร่อยไหมลูกโรตีเคยกินไหม สัตว์ นั่งกินโรตี อย่ากินกระดาษนะกินแต่ข้างในมันนะ จะคันอะไรขนาดนั้น เอากินเหนียวเหรอหรือยังไงไม่รู้ เปื้อนดินหมด กัดทิ้งกัดทิ้งกินนี่เป็นหรือเปล่าไม่รู้ แล้วมีคนซื้อให้เร็วๆกินนะ กินให้ เขาน้อย เปื้อนหมดต้มก่อน ไม่เคยกินนะ น่าจะไม่เคยกินหรือเปล่า กินโรตีวันนี้จ๋อได้โรตีช่วงเย็นๆก่อนนอน กินโรตีก่อนนอน กินลูกกิน จับพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาเปื้อนหมด กินแต่ตรงที่นิ่มๆมีไข่อะนะ ไปละ ไม่กินกินไม่เป็น ไปแล้ว กินไม่เป็นหรือเปล่าโรตี แต่ก็ยังดีที่กินหน่อยนึง จะไปไหนเนี่ยไปนอนแล้วมั้งเนี่ยไปละ ไปเดินไปแล้ว เดินหยุดนะคัน ให้กินกินหน่อยเดียวโรตี มานั่งหยุดนั่งอ้วนอยู่ตรงนี้ น่าจะง่วงนอนแล้วนี่ ขอบคุณครับสำหรับโรตีที่ซื้อให้จ๋อ จ๋อกินไม่เป็น จ๋อกินหน่อยเดียว มันเหนียวหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ ซื้อไว้สักพักแล้วแหละ มันเย็นแล้ว มันน่าจะเหนียว ไม่มีฟัน เลยไม่ค่อยกิน จ๋อบอกว่าจ๋อไม่ใช่แขก กินโรตีไม่เป็น จ๋อว่า ไปแล้วครับ แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับผม